เอาล่ะหวัดดีทุกคน วันนี้อยู่กับผมใน map Anime Defender กับ ดิอาโบล จากเกิดใหม่ทั้งทีก็ประชุมกันอีกแล้ว ตู้ใครอยากได้ ดิอาโบล ก็ ตู้ standard อันนี้เนาะ ส่วนของ Evo ก็จะเป็น Golden Cloud ดาวม่วง 8 อัน ดาวแดง 8 อัน ดาวเหลือง 38 ดาวรุ้ง 2 ดาวดำ 2 ดาวขาว 2 ก็ ใช้ 1 อัน สแต็กวันนี้ก็จะเป็น ASA เอาละ เดโบเวล 70 เวลตันนะ มาถึงเราก็วาง ก็จะพ่นไฟ damage ของเขาก็ 3,000 cooldown 3.2 ระยะ 23 ดูแอนิเมชัน ก็เท่อยู่ อันนี้ถือว่าเหมือนอยู่ ดิอาโบล อัพขั้นที่2ก็ 2,500 damage ก็เพิ่มมาเป็น 5,500 cooldown 2.8 ระยะ 24.9 ก็ยังพ่นไฟอยู่เหมือนเดิม แต่เหมือนระยะมันกว้างอยู่เนาะ แต่จะเป็นแบบ JOE หรือเปล่าต้อง รอดู เอาขั้นต่อไปก็ 3,500 damage เริ่มต้น 9,500 cooldown 4.5 ระยะ 28.9 ก็ เปลี่ยนรูปแบบ skill แล้วเนาะ พ่นน้ำ ใช่ป่าวะ ตัวนี้ตีไฮบริดด้วยนะ buff 0.2 Requiem ครับ ขั้นต่อไปก็ damage เริ่มต้น 11,000 cooldown 4.0 ระยะ 30.2 เดี๋ยวอัพเต็มก่อน ลองดูว่าวางได้กี่ตัว ขั้นต่อไปก็ เฮ้ย โอ้ warp ไปยิงเหรอ damage เริ่มต้นที่ 16,000 cooldown 5.3 ระยะ 32.8 ระยะมันก็กว้างอยู่นะ เป็นแบบนี้ แล้วขั้นต่อไป 5,500 damage 18,000 cooldown 4.9 ระยะ 34.1 เพิ่มระยะ กว้าง ขั้นต่อไป 6,500 โอ้ย damage กระโดดมาที่ 27,000 cooldown 6.5 ระยะ 35.4 แล้ว skill เปลี่ยนนะ ปล่อยลำแสง เซเลอร์มูน ขั้นต่อไป 7,200 damage เริ่มต้นอยู่ที่ 28,000 cooldown 6.1 ระยะ 36.8 ก็โหด ขั้นต่อไป 7,800 damage เริ่มต้นที่ 30,000 cooldown 5.7 ระยะ 38.1 เฮ้ยมันว้าไปอีกแล้ว จะเป็น AOE ไหม แต่ใน circle นี้ก็ เอาเรื่องอยู่ แต่ circle มันดูเล็กๆไปหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง แต่ระยะมันกว้าง ต่อไป 8,500 damage 32,000 cooldown 5.7 ระยะ 38.7 ก็เพิ่มระยะ ตีไว ตัวนี้ถือว่าตีไวมากๆเลย ครับ ขั้นต่อไป damage เริ่มต้นที่ 41,800 cooldown 7.3 ระยะ 40.7 แต่ระยะมันกว้างมาก แต่มันไม่ AOE แน่เลย ดูจากทรงละ ไม่เหมือนมันตี slow ด้วยเปล่าวะ เหมือนมันจะตี slow ด้วยนะ ต้องลองดูบ้านเต็ม ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายก็ damage เริ่มต้น 43,000 cooldown 6.9 ระยะ 42 ระยะกว้างมาก ให้มัน slow ว่ะ กูว่ามัน slow นะ ไม่เหมือนมัน slow เอ้ยมัน slow ให้มัน slow ด้วย เออมัน slow จริง เรามาดูว่าวางได้กี่ตัว 1 2 3อ๋อวางได้4ตัว กับแบบ Requiem นะ ตัวอื่นมันวางได้กี่ตัวผมไม่รู้อะ แล้วผมไปเล่น โกโจปะคลิปที่แล้ว มันวางได้ตัวเดียวอะแต่เป็นบัฟ Almighty แอนิเมชันก็ออกแบบมาเท่ ก็เอาเรื่อง มีปีก Requiem เนี่ย ถ้าไม่ดีเดี๋ยวก็ค่อยไปสุ่มหา Almighty กัน ถ้ามีดวงนะ หรือ ผมต้องลองไปใช้ก่อน เอาละใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วก็อย่าลืมกลับไปดูกันด้วยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย